สวัสดีครับและอีกเช่นเคยนะครับวันนี้จะมาพากพากพากไว้เสียง รูปที่พี่เค้กได้ จัดจ้างให้ผักขม วาดรูปโดยมีคอนเซปต์สีที่ว่าเป็นสีพาสเทลนะฮะ ดิฉันก็เลยถามคุณพี่เขาไปว่าคุณพี่ชอบสีอะไรคะขอสีมาสองสามสีก็ได้ค่ะ และนี่ก็คือสีที่คุณพี่เขา request มานะคะก็ ว้าวดับเสร็จแล้วเออลืมวาดต่างหูค่ะ <laughs> ก็วาดวาดค่ะอืมตั้งใจ เสร็จแล้วนะคะเรียบร้อย แล้วก็เริ่มขั้นตอนต่อไปได้เลยด้วยการ ลงรองพื้นให้คุณพี่เขานะคะแล้วก็ แต่คิ้วอันนี้วาดโค้งคิ้วอ้าววาดโคนขนตาใส่ผมให้พี่เขาแล้วนะคะใส่วิกแล้วเรียบร้อยแล้วก็ มาเริ่มทำเอาเม้มปากเฉยงงเม้มอะไร อ๋อน่าจะยากอยู่ตอนนี้ ทำให้ผมมาเป็นเงาเงาเป็นเส้นๆนะฮะ แล้วก็กำลัง อ้าววาดตาแล้วด้วยเอ้ยเลิศว่ะทำงานเร็วอยู่นะเนี่ยเออสีก็เลอะไปหมดงงแล้วก็อันนี้ก็เสร็จแล้วก็เลยมามอบให้นะคะดองไว้นานมากกว่าจะได้ให้เนี่ยเจอตัวยากสุดๆนะคะขอบคุณที่รับชมค่ะ